อ่ะก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะคะ เซฟขอฝากสปอนเซอร์ใจดีของทางเรากันก่อนเลย ร้าน CookieLand Shop นะคะ บอกเลยว่าร้านนี้นะคะเติมไวนะคะ แถมมีโปรโมชั่นอื่นๆอีกมากมายเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ และรับเติมเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายเลยทีเดียวนะคะ ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย บอกเลยเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เลยค่ะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกๆคนด้วยนะคะ
สวัสดีทุกๆคนเลยค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่อง8bahtz ค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนเนี่ยมาดูกันในส่วนของศึกผนึกกำลังอาณาจักรภูตนะคะ ช่วงต่อสู้กับบอสนั่นเอง ซึ่งนะคะเซฟก็ลองทำทีมมาดูเนาะก็ตอนนี้นะคะจะมีประมาณ 3 ทีมด้วยกันนะคะ ที่จะแนะนำเพื่อนๆทุกคนเนาะก็ไม่แน่ใจนะคะเพื่อนๆเนี่ยปั้นตัวไหนกันมาบ้างนะคะ แต่เชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีแคมมูเร่กันอย่างแน่นอนนะคะ ส่วนสมบัตินะคะ ถ้าใครมีอันไหนก็ใส่อันนั้นมานะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเซตนี้เนี่ยบังคับเนาะให้ใส่แคมมูเร่นะคะ ถ้าใส่แคมมูเร่แล้วเนี่ยต้องมีในส่วนของตำราหรือในส่วนของผ้าคลุมนะคะ ส่วนใครที่นกหวีดไม่มีหรือ เลเวลนกหวีดมันน้อยจริงๆเนี่ยนะคะ ใช้เป็นนาฬิกานะคะ cool time ได้เช่นกันค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเซฟก็จะมา test ทั้งนาฬิกา cool time นะคะ แล้วก็นกหวีดแล้วก็ทีมที่เซฟเซตมานะคะ ทั้งหมด 3 ทีมโดยประมาณนะคะหรือถ้าเกิดว่า test ไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอยากลองอันไหนเพิ่มเติมเดี๋ยวเซฟจะ add เพิ่มเข้ามาให้อีกนะคะ วันนี้นะก็จะมาเป็นทีมนี้เลยค่ะ ทีมเซตตีไวนะคะ ก็คือพยายามบิวให้ตัวของแคมเมเร่เนี่ยนะคะ โจมตีมากที่สุดนะคะ คะแนนของเซฟเนี่ยดีที่สุดตอนนี้แค่ 21,000 เองนะคะทุกคน แต่ไม่เป็นไรค่ะ 21,000 เราก็เอานะคะ นะคะ ในส่วนของท็อปปิ้งของแต่ละตัวนะคะ เซฟจะเน้น cool time ให้ออก skill ไวๆเท่านั้นเลยค่ะ ถ้าสามารถทำออฟลองมีพลังโจมตีได้จะดีมากๆเลยนะคะ อันนี้จะพาดูท็อปปิ้งก่อนนะคะ เดี๋ยวพาไปดูบิสกิตกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ นะคะ ตัวของลูกเกดนะคะ คือส่วนใหญ่เซฟจะเอาตัวที่เราตีบอสกิลเนี่ยแหละมา adapt ใช้กันนะทุกคนนะคะ ไหนๆก็เราน่าจะมีกันอยู่แล้วเนาะ จะได้ง่ายนะคะ สะดวกต่อการใช้งานนะคะ ส่วนตัวอื่นก็จะมี add เข้ามาเหมือนกันค่ะ นะคะ พยายามให้แคมเร่ค่ะ ความเร็วโจมตีมากที่สุดนะคะ นอกนั้นเนี่ยก็คละปรับปลายกันได้เลยค่ะ ว่าจะเป็นตัวไหนนะคะ ที่จริงถ้าไปลงตัวนี้ก็ได้เช่นกันนะทุกคนนะคะ ซึ่งแต่ละตัวนะคะจะเห็นเลยว่า cool time ล้วนนะคะ ออฟลองลดความเสียหายแทบไม่ต้องมีเลย ส่วนบิสกิตนะคะมีออฟอะไรกันบ้าง นี่ค่ะเซฟจะพยายามอัดนะคะที่เป็น cool time เนาะข้างบนมีส่วนไหมมีส่วนค่ะแต่เซฟ up level ไม่พอนะคะนี่เห็นไหม <laughs> up level ไม่พอนะคะเซฟก็เลยจะเน้นแค่ออฟลองนะคะที่เป็น cool time ค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะพวกออฟลองนะคะยิ่งใครมี cool time เยอะนะคะเอามาใส่ได้เลยซึ่งนั่นแหละค่ะเซฟหาที่ดีได้ประมาณนี้นะคะก็เลยเอามาใส่นะคะ นี่ก็จะเป็นอันนี้บังเอิญว่าได้3แถวเลยทุกคนคือมันดีมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดเราอัพพวกอะไรไง บิสกิตได้ก็ดีเลยค่ะเซฟอัพติดบวก10ไว้นะคะส่วนใหญ่ เห็นไหมว่า cool time รวมกันนี่มันเยอะมากๆแล้วก็ไปบวกกับท็อปปิ้งอีกนะคะนี่มันก็แอบจะโกงนิดหนึ่ง 11.1 นะคะบวกเข้าไปอีกก็โอ้โห40แล้วอะทุกคน cool time ค่อนข้างไหวนะคะ เหมือนของ ช็อกโก้นะคะมินช็อกโก้ของเราก็เซฟกันใน cool time นะคะเพื่อให้แบบว่าได้ buff รัวๆตลอดเลยนะคะยกเว้นแคมูเร่ค่ะที่จะใช้เป็นอันเดิมที่เราตีบอสกิลแล้วคือเราจะเน้นความเร็วโจมตีอย่างเดียวเลยค่ะทุกคน ให้น้องโจมตีแบบว่าแบบไวแบบสับไปเลยนะคะ ประมาณนี้สำหรับบิสกิตที่เป็นออฟลองนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปลอง test ทั้งที่ใส่นกหวีดและไม่ใส่นกหวีดกันนะคะว่า damage จะเป็นอย่างไรถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปดูกันเลย อย่าลืมนะคะรีบตีภายในวันนี้นะคะเพราะว่ามันจะ cooldown อีกนะคะทุกคน รีบตีให้ครบเลยนะ นี่ค่ะรีบกดทุกตัวเลยนะคะเท่าที่กดได้ นี่ค่ะไหลไปเรื่อยๆเลย แต่พอเราใส่ cool time เนาะเหมือนกับเราไม่ได้ใส่นาฬิกาเลยนะคะเหมือนเราใส่นาฬิกาอยู่เลยนะคะเพราะว่า cool time มันค่อนข้าง run ไวค่ะ เอานิ้วนะคะกด skill ช่วยออกเพิ่มเติมนะคะมันจะได้ run ไวๆเลย อุ้ยมีเอสเปรสโซ่ด้วยอ่ะ นี่ค่ะ ปุ๊บมิ้นนะคะนี่ ตีไวพอดี โอเค59แล้วนะคะ74ในทีมนี้นะคะจะมีตัวที่ช่วยในส่วนของ damage ท่านเนี่ยนะคะก็คือตัวของจอมโจรคุณธรรมนะคะมีแค่ตัวเดียวเลย เดี๋ยวรอบหน้าอาจจะลองมีลองหลายทีมนะคะให้ทุกคนได้ดูพร้อมๆกัน โอเคอาจจะได้น้อยกว่าครั้งก่อนนิดนึงหรือเปล่านะคะ21479นะคะ damage นะคะนี่ค่ะที่แคมเบเร่ค่ะ damage นะคะแต่ละตัวถือว่าช่วยๆกันนะคะแต่ละหลักเลยเนี่ยแคมเบเร่เนี่ยจะเป็น damage แทบจะ 75% เลยนะคะของทีม เราสามารถดูได้ค่ะที่เราเล่นเมื่อกี้เนี่ยเยอะหรือเปล่าเนาะนะคะสถิติที่ดีที่สุดนะประมาณนี้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนกหวีดไม่พอทำอย่างไรนะคะ เซฟลองใส่นาฬิกาให้ทุกคนดูกันเนาะว่ามันจะต่างเยอะไหมนะคะทุกคน แต่ตำราพิชิตศึกต้องวางครบเลยนะเพราะว่าทุกตัวล้วนจะต้องการ damage นะคะ damage จิ๊บจ้อยก็เอานะคะ 1.5 แล้วกันเผื่อใครแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันนานไปง่วงนอนนะคะ ฟึบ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  ครูทำ skill แบบว่าไวมาก เผื่อใครชอบแบบว่าไวๆนะคะ ชอบเลขที่มันเปลี่ยนตรงนี้มากเลยแบบเปลี่ยนแบบไวฟุบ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 เลย โอ้พอเผลออันนี้อาจจะไวกว่าปะทุกคน เอ้ย22671เฮ้ยทุกคนการที่ครูทำ skill ไวขึ้นก็คือมันปังเหมือนกันแฮะ นะ22นะรอบนี้จากตอนแรก21นะคะ โอเคเฮ้ยถือว่าเซตนี้อาจจะ work กว่าด้วยซ้ำนะคะนี่คือ test ทุกคนได้ดูเลยว่าเฮ้ยถ้าครูทำไวเป็นแบบนี้เฮ้ยมันดีขึ้นมากๆเลย ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะคะ22671น่าจะทุกคนทำได้ง่ายนะคะถ้าเป็นเซตนี้เนาะนกหวีดไม่ต้องใช้ด้วยนะ เอาละค่ะแล้วก็พอเราเห็นนะคะว่ามันจะมีตัวที่มันจะเพิ่มนะคะในส่วนของ damage ธาตุนะคะที่จริงมันจะมีเป็นโอลิฟ1ตัวแล้วก็ตัวของ นี่ค่ะลินเซอร์อีกตัวหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเซฟอาจจะลองนำลินเซอร์มาใช้ดูนะคะในรอบนี้ท็อปปิ้งค่ะเหมือนเดิมเลยนะคะท็อปปิ้งก็จะเป็นนะคะ cool time ล้วน ซึ่งช่วงนี้ค่ะเพื่อนๆสามารถลองเล่นดูหรือจะดูรีวิวของเซฟก่อนได้เนาะแล้วก็ไปลองปรับใช้ดูนะคะเพราะว่ามันจะได้คะแนนด้วยซึ่งพอคะแนนที่เราได้เนี่ยนะคะถ้ายิ่งเพื่อนๆให้ความร่วมมือกันค่อนข้างเยอะเนี่ยนะเราก็จะได้คะแนนนะคะค่อนข้างสูงใช่ปะมันเกี่ยวไหมเนาะ นะคะคือทุกคนแบบว่าให้ความร่วมมือกันตอนเตรียมก่อนบอสจะมาใช่ไหมที่แบบตีเพื่อเป็น quest ของพูดหรือ quest ของมัชฉะตรงนี้นะคะจะได้รับตรงนั้นแหละแล้วก็มาช่วยกันตรงนี้นะคะทำให้ damage แรงไม่แรงเนาะ นี่ค่ะเราก็เล็งนะคะว่า อันไหนเยอะกันอันนี้มันจะเป็น 8.8 อันนี้ก็จะเป็นอันนี้มากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปลอง test กันดูนะคะท็อปปิ้งนะคะ cool time หมดเลยยกเว้นตัวของแคมเร่นะคะเราจะเน้นแคมเร่ให้แบบปังแบบสับแล้วก็ สมบัตินะคะเราติด cool time มาด้วยเพราะรู้สึกว่าอ้าว cool time มันได้เยอะกว่าถ้าเป็นเรานะคะ ไปนะคะมาดูกันเนาะว่าจะได้ไปเท่าไหร่ ฟึบ เอียวมานะคะ ซึ่งเพิ่ม damage ทุกธาตุ ถ้าสังเกตนะคะ buff จากขวาบน เพิ่มความเสียหายนะคะ ถือว่าพุ่งเยอะเหมือนกันนะเนี่ย แต่ไม่เท่ามิ้นนะคะ อันนี้เมื่อกี้เนี่ย21411นะคะ เป็น21เนาะ โอเค เราทำไม่ได้มากสุดนะคะ มากสุดนะคะ โอ้ สำเนียงใต้มาเต็มจริงๆนะคะ อ่ะ เมื่อเรา test อันนี้ไปแล้วนะคะ สิ่งที่ อยากจะ test อีก ก็คือทวิสลี่ กับ มินช็อก นะคะ อันนี้คือเป็นการอยาก test ส่วนตัวเพราะว่าถ้าเราอิงจากเวลาเราตีบอสกิลนะคะ การที่มีทวิสลี่มันด้วยเนี่ย มันทำให้ damage เนี่ยมันกระจายมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวคือจะเป็นการ test แบบนี้มากกว่า ถ้ามัน work เราก็ใช้กันยาวๆ แต่ถ้าไม่ work ก็กลับไปใช้เซตแรกที่มีน้องมิ้นช็อกนะคะ ตัวเดียวเนาะที่ไม่ใช่ลินเซอร์นะคะทุกคน นะคะเช็คบิสกิตนะคะของทุกตัวที่เราจะใช้งาน ซึ่งความเร็วโจมตีดีไหมก็ดีค่ะ แต่ว่า ที่จริงเราอยากได้ cool time มากกว่านี้เนาะ แต่ว่ากลัวว่าถ้าเป็น cool time แล้วไม่มีความเร็วโจมตีเลยอาจจะไม่เหมาะนะคะ อ่ะ เชื่อมือในส่วนของทวิสลีดีกว่านะคะ เอาล่ะ let's go ไปเลยค่ะทุกคน ใครก็กด skill ไม่ทันนะคะ ปรับเป็น 1.0 ได้นะคะทุกคน โอ้โห ทวิสลี่ cool time หนูนานมากลูก สุดท้ายก็คือ auto จนได้นะคะ เอาจริงยังไม่เร็วมากแล้วเนี่ย อันนี้น้อยนะคะ <laughs> ทวิสลี่อาจจะไม่เหมาะกับการ auto นะคะทุกคน แต่ damage ถือว่าน่าเกลียดไหมไม่น่าเกลียดนะ หรือเราจะลด มินออก อีกสักหน่อยเนาะ ตอนแรกกะจะทำกี่ทีมนะคะทุกคนที่เซฟบอกไว้ 3 ทีมสรุปไปมาไหลยาวกว่า 3 ทีมอีกนะคะ เดี๋ยวเรานะคะขอแบบคือมันได้ test เนาะทุกคนแบบขออีกสักทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวก็จะสรุปแบบว่าใช้เซตไหนโอเคสุดสำหรับเซฟนะคะ ที่เซฟรู้สึกว่าโอเคตัวของตัวเองอะมีนะคะ ทีมนี้ถ้าเกิดเราเล่นเนาะมันก็จะทำ candy แค่ของตัวลูกเกดซึ่งทำมาคุ้มไหมทุกคนคุ้มนะคะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยนะคะ ใช้ตีบอสกิลอยู่แล้วเนี่ยทุกตัวเลยใช้ตีบอสกิลนะคะยกเว้นตัวกัปตันเนาะที่อาจจะไปใช้ในอีเวนต์อื่นๆนะคะ หรือบอสชะเอมที่ตอนนี้เราไม่ได้ตีบอสชะเอมกัน โอเค ตัวที่เพิ่ม damage ทุกธาตุนะคะยังอยู่นะฮะ ก็คือเป็นตัวจอมโจรนั่นเอง ก็สูงแต่ยังไม่มากนะคะ อันนี้เซฟอาจจะต้องปล่อยให้ทวิสลี่ตีแบบว่าเขาเรียกไงอะไม่กด skill ของมันอาจจะต้องทำสิ่งนั้น แต่ว่าพอเราแบบมือโซนเนาะเราอยากกด skill นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่เน้น damage นะคะ หรือ buff ต่างๆเนี่ยนะคะ ไปที่แคมเมเร่เนี่ยค่อนข้างจะมีผลมากๆเลยนะคะรู้สึกว่าน้องสามารถอุ้มชูนะคะ damage ขึ้นมาได้ดี วิให้อย่างนั้นเนี่ย สมมติเราเซตนี้ แต่เปลี่ยนจากลูกเกด เป็นตัวนี้ล่ะ ค่ะ ใช่แล้วทุกคน อยากลองอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวขอรออีกสักหน่อยนึงนะ อันนี้ค่ะ ไม่ต้องบอกเลยว่าใครเป็นลูกรักนะคะ มัดแลนด์นี้อยากลองจริง ที่สุดท้ายละ อันนี้จะเป็นทีสุดท้ายจริงๆแล้วทุกคน <laughs> โอเคค่ะ บาย auto ได้เลยนะจ๊ะทุกคน นะคะ เดี๋ยวจะถึงเวลาใกล้จะสรุปแล้วแหละ โอเค ไปฟึบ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 อันนี้เอามัดแรกมาทำไมนะคะ เพราะว่ามัน buff ธาตุแสงค่ะ แคมเร่เราเนี่ยก็จะ ตีแรงนะคะ ยิ่งขึ้นแต่ buff ตรงนี้เห็นไหมทุกคน debuff ตรงนี้มันน้อยลงมากๆเลยนะคะ ตัวของลูกเกดเนี่ยมันเพิ่ม debuff ค่อนข้างเยอะเลย ดูกันว่าระหว่าง debuff ลดลงนะคะ แล้วก็ตัวน้องแคมเร่เนี่ย damage แรงขึ้น จะอันไหนคุ้มกว่ากัน มาค่ะ ถ้ามี debuff ของลูกเกดรู้สึกว่ามันปังกว่านี้เนาะ ตีง่ายค่ะ แคมเบอร์ damage แรงขึ้นมาก็จริงนะคะ แต่ว่าการที่มี debuff มากกว่านี้รู้สึกว่าทำให้ตีแรงกว่านี้อีก นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวขออนุญาตสรุปทีมนะคะ ที่รู้สึกว่าใช้แล้วค่อนข้างโอเคเห็นชัดแล้วเอฟเฟกต์ค่อนข้างชัดเจนนะคะ คือทีมนี้เลยค่ะ นะคะ แต่ที่จริงเพื่อนๆสามารถเอาทีมอื่นนะคะ หรือตัวคุกกี้ตัวอื่นมา adapt เพิ่มเติมกันได้ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่เราใช้กันตีบอสกิลกันอยู่แล้วนะคะ มาสลับผลัดเปลี่ยนเผื่อได้ทีมที่มัน work กว่านี้ก็ได้เช่นกันนะคะ อันนี้ต้องบอกว่าเขาเรียกว่าอะไรอะตัว บิสกิตแล้วก็ท็อปปิ้งมันค่อนข้างเอื้ออำนวยนะคะ เน้น cool time ล้วนอย่างเดียวเลยค่ะ เพราะเราจะไม่โดนตีนะคะ นะคะ ที่เซฟใช้ก็คือ 24 บวกๆขึ้นไปหมดเลย คือ off ลองเป็น cool time ล้วนทุกคน เวลาใครที่ off ท็อปปิ้งแล้วแบบเฮ้ยเกลือจังเลยมีแต่ cool time รอบนี้น่ะได้ใช้แล้วนะคะ หรือพวกบิสกิตที่แบบออกแต่ cool time ล้วนๆเนี่ยเก็บเอาไว้นะคะ ตีพวกบอสอีเวนต์ได้นะคะ เพราะบอสอีเวนต์เนี่ยนะคะจะมากันบ่อยอย่างแน่นอน แล้วยิ่งมีบิสกิตที่เป็น off ลอง cool time อีกนะคะ ตรงนี้ถือว่าช่วยได้เยอะมากๆเลย นะคะ แล้วก็สมบัติเป็นผ้าคลุมนะคะตำรานะคะ แล้วก็นาฬิกาค่ะ เซตนี้ถือว่าเป็นเซตที่ดีที่สุด แต่จังหวะทั้งหมดเนี่ยนะคะ จะขึ้นอยู่กับว่าเราจะกด skill ที่มันเบียดเบียดกันเนี่ยทันหรือเปล่านะทุกคน แล้วก็ ติด cri ไหมนะคะ อันนี้คือประเด็นค่อนข้างหลักเลยนะคะ ที่จะช่วยเรานะคะ แต่ละตัวนะคะมีความสำคัญหมดเลยค่ะ นี่นะ เห็นไหมคะทำ candy วิเศษนะคะ นี่ความเสียหาย cri นะคะ ตัวของลูกเกดทำไมถึงต้องทำ candy นะคะ เพราะว่าทำ candy แล้วเนี่ยนะคะ มันจะเปิดพวกเอฟเฟกต์พิเศษเพิ่มเติมขึ้นมาตาม candy วิเศษนั้นๆเลยเนาะ แล้วมันทำอะไรที่มันค่อนข้างดีนะคะ เพื่อนๆสามารถทำนะคะ ให้มันเป็นแค่บวก10ก็ดีแล้วนะคะ แค่บวก10ก็โอเคใช้งานได้ละ นะคะอุ้ยไม่มั่นใจว่าพูดมาตลอดนี้คือเสียงโอเคหรือเปล่านะทุกคน เพราะว่ารอบนี้นะคะอัดไปพร้อมกับภาค เอ๊ะ ภาคไปพร้อมกับอัดนะคะเลย เสียงน่าจะแบบฟัง เสียงดังฟังชัดอยู่นะคะ นี่ damage ไหลปึ้ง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 เลย นี่จบเป็น114นะคะ22875เฮ้ยมันเยอะกว่าเก่าปะ เฮ้ย เดี๋ยวต้องไปดูนะคะเมื่อกี้22อะไร75สักอย่างหนึ่ง นะคะ นะคะเยอะที่สุดเนาะทุกคนก็ทยอยเล่นกันไปเรื่อยๆนะคะเล่นให้ครบให้หมดนะคะเพราะว่าคะแนนการมีส่วนร่วมตรงนี้เนี่ยได้ค่อนข้างเยอะมากๆเลย นี่นะคะถ้าเราลงแล้วเราก็มารับของตรงนี้นะคะ นี่คะแนนการมีส่วนร่วมทั้งหมดนะคะอึ๊บนี่นะคะจัดแรงปุ๊บนะคะคะแนนมีส่วนร่วมทุกคะแนนมีผลนะคะตรงนี้หมดเลยซึ่งรางวัลแรงค่ะเรายังไม่ต้องคิด 1-5 เปิดตรงนี้ก่อนเพราะว่าเราวืดนะคะเราเซฟพลาด week แรกไปวันแรกเลยเนาะที่อัพมานะคะพลาดตรงนั้นไปหรือถ้าเกิดใครนะคะอยากจะเติมตั๋วตรงนี้เนี่ยก็สามารถซื้อผ่านร้าน CookieLand Shop ได้เลยนะคะบอกเลยว่า เติมค่อนข้างไวนะคะจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะคะแล้วก็ถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอนนะคะนี่ค่ะแค่เราผ่านนะคะ2.5 ล้านขึ้นไปเราก็ได้แหละ 4,000 เพชรนะคะจะติด top 5 หรือเปล่าอันนี้ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะเหลือ 20 วันนะคะเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยน่าจะทยอยขึ้นมานะคะได้แล้วแต่ว่าอย่าลืมนะคะลงกิจกรรมกันด้วยนะคะถ้าไม่ลงเนี่ยนะคะไม่ได้แต้มตรงนี้ไปนะคะ โอเคทุกคนนะคะประมาณนี้นะคะสำหรับศึกเต็มรูปแบบของปีศาจแป้งผสมนะคะเดี๋ยวเรารอดูเนาะว่านะคะกองกำลังเสริมตรงนี้เนี่ยนะคะจะมี quest หรือ mission อะไรให้เราบ้างเนาะส่วนเลเวลตรงนี้นะคะอย่างที่เซฟบอกไปว่า ใครที่ ตีบอสตรงนี้ไม่ได้ให้มาเก็บแต้มตรงมัชฉะก็ได้เช่นกันนะคะทั้งผู้เล่นใหม่ผู้เล่นเก่านะคะร่วมมือร่วมใจกันนะคะทุกคนก็แบ่งๆกันไปเนาะใครทำอันไหนได้ก็ทำนั้นไปใครทำอันไหนไม่ได้ก็ไม่ต้องทำก็ได้นะคะคือเนี่ยมดคนที่แบบท็อปปิ้งเยอะๆหรือตีแรงก็ไปตีนะคะเขาเรียก quest ของราชาภูตไปนะคะส่วนใครที่ผู้เล่นใหม่เน้นการทำ quest เช่นไปบริจาค ต้นไม้ตี arena 3รอบได้1แต้มอะไรอย่างนี้หรือแบบตี arena 3รอบได้ 15,000 แต้มอย่างนี้นะคะก็มาทำของ quest เสริมนะคะได้ลดมัทฉะนะคะยังไงก็ถ้าเราช่วยกันทำเนี่ยตรงนี้มันจะแต้มจะได้เพิ่มเยอะๆนะคะตีบอสจะได้แรงๆทุกคนนะคะเราจะได้เก็บแต้มกันนะคะทุกคน โอเคค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะแล้วเจอกันค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย